สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งนะครับ ก็จะพายามบ่วงหนูครับผม ก็มาคันแรกก็ติดเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับจอดรถนี่เลยครับ ทีแรกมองไม่เห็นครับ พอเห็นทีอ้าวติดเลยครับผม นี่ครับ โอ้กัดคันหักเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม อุ้ย โดดนี่ครับ นี่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายกล้องหน้าให้ดูเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตัวนี้ตัวสวยครับ สวยงามเลยครับผมตัวดีครับท้องขาว โอเคครับเดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับครับ สองคันนี้ไม่มีผลงานนะครับ คันนี้ก็ไม่มีนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปเข้าโค้งนู้นกันก่อนเลยนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแนวนี้นะครับยาวๆไปเลยครับ นี่ครับมาจากทางนี้นะครับ นี่ ครับลุ้นทางนี้ยาวๆกันไปเลยครับว่าจะมีผลงานไหมเอ่ย นี่ครับคันนี้ครับชนครับแต่ไม่ติดนะครับ ชนบ่วงอยู่โหชนบ่วงหมดเลยนะครับตรงนี้ ชนครับคันนี้ก็ชนครับไม่ติด ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ชนบ่วงแต่ไม่ติดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปถ่ายคันที่ติดให้ชมดีกว่านะครับ โอ้ลมแรงมากเลยครับท่านผู้ชม อากาศเย็นครับวันนี้ แต่เราก็ได้ผลงานแล้วมั้งครับเนี่ย ติดพันๆนี่ครับ พันยาครับ อ้าวได้แล้วครับผลงานติดตายครับผม นี่ครับ1 แต้มครับ ติดตายแล้วครับ คันนี้ไม่มีผลงานครับแต่คันนู้นเหมือนจะมีครับผม ตรงนี้2 คันติดนะครับโอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ2 คันติดเลย คันนี้1 แต้มนะครับ แต่คันนี้ไม่มีผลงานนะครับท่านผู้ชมนี่ครับคันนี้ไม่มีผลงาน คันนี้ติดนะแล้วคันนี้ติดอีกตัวครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โห นี่ครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับโดนอีกแล้วครับนี่ครับโอ้โห ตัวนี้ข้นมันเลยครับตัวนี้ มันแน่นี่ครับผม สวยงามครับตัวนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลมแรงมากครับผม คันนี้หักเลยนะครับ คันนี้ติดหักนะคันนี้ติดเมื่อกี้นะ คันพังเลย รถคันนี้ต่อครับผม คันนี้เป็นไงครับติดหลุดแล้วว่า ติดพันหญ้าครับ ขาดครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขอจัดการตรงนี้ก่อนนะข้างหน้านั้นมีติดนะเดี๋ยวไปชมข้างหน้าก่อนแล้วกันครับท่านผู้ชม นี่ครับคันนี้เป็นไงเอ่ย ดูคันนี้ก่อนนะ คันนี้เหมือนจะติดหรือเปล่าเอาไม่ติดครับแต่คันหน้าติดนะครับนี่ครับผม คันนี้ติดนะ เรียบร้อยครับคันนี้ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้ครับท่านผู้ชมครับ ลมแรงครับหนูก็ติดดีครับนี่ครับ ติดอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้สวยงามเลยครับตัว ไม่ขี้เหร่นะครับตัวนี้สวยอยู่ใช้ได้เลยครับ นะครับคันหน้าก็เหมือนติดอีกนะครับพันอยู่ครับ นั่นไงครับติดสิครับคันหน้า อ้าว คันนี้ติดหนูพุกครับลูกหนูพุก ติดพุกน้อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับเข้ามาแนวนี้โอ้โหไม่ธรรมดาจริงครับ ติดคันเว้นคันเลยครับตรงนี้ นี่ครับ สวยงามอีกแล้ว นี่ครับโอ้โห ไปครับดูคันหน้านี่ครับเป็นไงครับ คันหน้าไม่มีผลงานนะครับคันนี้ไม่มีผลงานครับผม ครับดูคันหน้ากันอีกเป็นไงเอ่ย คันนี้จะเป็นยังไงเอ่ยโอ้ลมแรงมากเลยครับท่านผู้ชม ลมแรงมากมากเลย ชอ คันนี้ไม่มีผลงานนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลุ้นหน้าต่อนะครับ เอาอีกแล้วโดนอีกแล้วครับนี่ สวยงามครับตัวนี้ สวยงามแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับผม หนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวถ่ายคันที่ไม่ติดให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะว่าโอ้โหทำไมติดดีจังไม่ใช่นะครับ นี่ครับคันนี้ก็ไม่ติดนะครับ คันนี้ก็ไม่ติดนะครับ โอเคครับตรงนี้ไม่ติดเลยนะครับ สองคันสามคันตรงนี้ไม่ติดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นแถบนี้กันต่อนะครับผมดักไว้แถบนี้เลย ยาวไปนู่นเลยครับสุดต้นไม้นู่นแหละครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ นี่ครับเกือบมองไม่เห็นแล้วครับ ลากคันมาเลยครับนี่ครับผม ลากคันมาเข้ารูเลยครับนี่ เรียบร้อยครับ ข้างหน้าไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับเอาครับท่านผู้ชมติดอีกแล้วครับ โอ้โหผมนึกก็ไม่ติดนะครับ เห็นนอนนิ่งเลย คันนิ่งเลย ติดเฉยเลยครับ คันนิ่งเลยนะ แต่ติด นี่ครับผม โอเคครับลุ้นกันนู่นเลยนะครับ อีกไกลอยู่ครับ นู่นเลยอยู่ตรงนู้นนะ นู่นเลยครับ โอเคครับ อ๋อครับท่านผู้ชมครับเห็นแต่ไกลแล้วครับคันล้มครับ คันล้มแบบนี้ก็ไม่รอดสิครับ คันล้มแบบนี้ไม่รอดครับ นี่ครับผม เรียบร้อย1แต้มครับ ได้มาอีก1แต้มนะครับคันหน้าชนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ ชนแต่ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า ชนครับ แต่ไม่มีผลงานครับผม คันนี้เป็นไงเอ่ย คันนี้ก็ชนแต่ไม่ติดอีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้าต่อนะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ ลมก็แรงหนูก็ติดครับผม นี่ครับ ลมก็แรงหนูก็ติดเอาแล้ว สวยงามครับผม ตัวนี้สวยๆกันอีกแล้ว โอเคครับเรียบร้อย ชนดีนะครับเนี่ย ชนดีครับ แต่ไม่ติด โอ้ตายแล้ว3-4 คันติดตัวเอาแล้วครับ3-4 คันติดตัวก็ยังดี คันนี้ไม่มีผลงานครับผม คันนี้ก็ไม่มีอีกครับ คันหน้านี่เป็นไงเอ่ย ไม่มีอีกแล้วติดห่างจังเลย โอเคครับไปลุ้นข้างหน้าต่อครับตรงนี้ติดห่างจังเลยครับ โอ้ท่านผู้ชมครับเป็นไงครับนี่ครับผม ผลงานอีกแล้วครับ สวยงามอีกแล้วครับนี่เป็นไงครับนี่ สวยงามครับ นี่ครับผมตรงท้องขาว ตัวสวยๆคันนี้ไม่มีผลงานนะครับ ไปครับลุ้นคันหน้าต่อเป็นไงเอ่ย คันนี้นิ่งครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นิ่งหมดเลยตรงนี้ โอ้โหนิ่งหมดเลยครับตรงนี้ นี่เป็นไงคันนี้ติดนะครับท่านผู้ชม ไม่เหลือครับคันนี้เรียบร้อย คันนี้ติดครับผม คันนี้เป็นไงโอ้คันนี้ก็ติดครับ นี่ครับผมไม่เหลือครับ สวยงามครับ ขอคันติดขอจัดการก่อนนะครับ เอาครับท่านผู้ชมโดนอีกแล้ว โอ้บรรยากาศอันหนาวเย็น ยังได้ดูครับนี่ครับผม สวยงามครับโอ้โหนี่ครับ สวยงามนะครับนี่ครับ เรียบร้อย คันนี้เป็นไงครับคันนี้ชนครับแต่ไม่ติดนะครับ ไปครับไปลุ้นคันต่อไปกันครับเป็นไงเป็นไง เอ้าคันนี้ติดครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับผมเรียบร้อยครับ โอ้โหสวยงามครับวันนี้ม่านมากครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับ เอาครับท่านผู้ชมโดนอีกคันแล้วครับนี่ โอ้ ธรรมดาจริงครับ นี่ครับ สวยงามครับผม ไปครับลุ้นคันหน้าต่อครับโอ้ลมแรงน่าดูครับผมวันนี้ ไม่มีผลงานครับตรงนี้ ข้างหน้าเป็นไงครับ ไม่มีผลงานครับโอ้โห คันนี้ชนอยู่นะครับ ชนครับคันนี้แต่ไม่ติดนะ คันหน้าลุ้นที่เป็นยังไงคันตึงๆ โอ้เหมือนเดิมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคันไหนติดจะถ่ายชมนะครับ ครับ โอ้โดนอีกแล้วเป็นไงครับนี่สวยงามตามเคยครับ นี่นะครับสวยงามครับผม ไปครับลุ้นคันต่อไปครับผม โอ้ติดดีดูครับวันนี้ ไม่ธรรมดาตามเคย คันนี้ชนนะครับเนี่ย แต่ไม่ติดครับผม คันนี้ไม่ชนครับผม นี่ อ้าวคันนี้ชนติดครับเรียบร้อย นี่ครับคันนี้เรียบร้อยครับผม นี่ครับ เรียบร้อยนะครับคันนี้ติดเรียบร้อยเลย เดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับ เอาครับคันนี้ติดอีกคันแล้วครับผม สวยงามอีกคันแล้วครับโอ้โหเจ้าของนามาดูผลงานแล้วครับ ดูครับ นี่ครับผม ติด นอนนิ่งเลยครับผม สวยงาม ตรงนี้อีกครับผม คันล้มๆคันล้มๆไม่รอดครับผม นี่ คันล้มๆติดอีกหนึ่งตัวครับผม ข้างหน้านู้นติดอีกหนึ่งตัวนะครับคันล้มๆแน่นอน ถึงคันล้มแล้วครับผม นี่ครับคันล้มครับ นี่ซุกอยู่เลยเป็นไง หมอบเรียบร้อย ไปครับรถคันต่อไปครับผม คันนี้นี่ครับติดเลยครับนี่ โอเค โอ้โหคันนี้ติดนะครับท่านผู้ชม ไม่เหลือครับผม นี่ครับ โอ้ แต่คันนี้ไม่ติดนะครับ คันนี้ไม่ติดแต่คันหน้าติดครับโอ้ ติดคันเว้นคันครับท่านผู้ชม นี่ครับผมติดตายแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็ติดอีกคันนึงครับนี่โอ้โห ติดดีครับผม วันนี้ติดดี เอ้า ตายลุดเลยครับท่านผู้ชม ลวดขาดโอ้ ยกขึ้นมาลวดขาดครับ อดเลยโอ้ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นคันข้างหน้าต่อนะครับผม โอ้ท่านผู้ชมครับ เห็นแต่ไกลครับนอนคอพับเลยครับผม นี่ครับ ไม่เหลือครับ โอ้ ติดอยู่ คอพับเลยครับผม เรียบร้อย คันนี้ไม่มีผลงานครับผมชนครับ โอเคครับคันนี้เป็นไงครับ คันนี้เป็นไง คันนี้ชนครับแต่ไม่ติดนะ คันนู้นติดแน่นอนครับคันเอียงๆไม่เหลือ เรียบร้อยครับผม ต้องเรียบร้อยสินี่ไง นี่ครับผม คันนี้เป็นไง <laughs> บอกแล้วเรียบร้อยครับผมโอเคครับขอจัดการก่อนครับผม เอาครับท่านผู้ชมยังโดนอยู่ครับโอ้โห คิดว่าไม่โดนนะครับนี่ครับโดน ติดตายครับผมเอ้ยไม่ตายครับเกือบตาย นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ไปครับลุ้นคันหน้าต่อครับผม โอ้มันมาจริงๆครับวันนี้ มาแบบสุดๆครับผม คันนี้ชนไม่มีผลงานครับ แต่คันนี้ที่ครับไม่เหลือครับผม นี่ครับ คันนี้ติดครับผมนี่ครับเรียบร้อยครับผม คันนี้เป็นไงเอ่ยไม่มีผลงานนะครับ สองคันนี้ไม่มีผลงานแต่คันหน้ามีครับผม นี่ครับผม โอ้นั่งรอเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับผม โอ้วันนี้เรายังไม่โดนหนูพุกเลยครับท่านผู้ชม คันนู้นไม่มีผลงานนะครับ ผมก็ถ่ายคันที่ไม่มีผลงานให้ชมด้วยนะครับนี่ไม่มีครับผม โอเคครับไปลุ้นคันหน้ากันครับเป็นไงเอ่ย โอเคครับคันหน้าชนครับแต่ไม่มีผลงานครับผม เอาครับท่านผู้ชม แม่ผมเดินผ่านไปแล้วครับเดินกลับมาครับผม โชคดีนะครับเนี่ยเดินกลับมาครับ เจอพุกครับโอ้โหนี่ครับติดหนูพุกใหญ่ครับผม โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปสรุปผลงานกันเลยครับ ก็วันนี้ก็ในที่สุดเราก็ได้นะครับหนูพุกเราได้ทุกวันนะครับช่วงนี้ ผลงานดีครับหนูพุกเอาครับตอนนี้เราก็มาสรุปผลงานกันเลยครับเพราะว่าเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ปิดท้ายด้วยหนูพุกด้วยโอ้โหเกือบจะไม่ได้แล้วครับหนูพุกเดินมาเจอพอดีครับ <laughs> นี่ครับก็ได้เยอะอยู่นะครับ นี่ครับพุกน้อยตวงพุกใหญ่ตวงครับ นี่ครับพุกใหญ่ตัวหนึ่งพุกน้อยตัวหนึ่ง อะไรเอ่ย2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 3 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34หนูพุกอีก2ตัวครับ36ตัวครับ ทั้งหมด36แต้มครับโอเคครับผม ก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับผม